สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ มาดูนางสองคนเด้อ ยิงพุงยิงพุงจินพุงจินกันอยู่สองคนน่ะวันนี้แม่จะกลับบ้านแล้ว มาจองตั๋วรถให้ตั้งแต่วันนั้นรถออกประมาณ สองทุ่มครึ่งเด้อตอนนี้ก็นั่งรอรถอยู่แต่ก็มีเพื่อนๆนั่งรออยู่เยอะอยู่พอสมควร นี่น่าจะสายเดียวกัน ไปลงที่แปดริ้ว นั่นแล้วนี่โอ้วันนี้นางก็ ไปตลาดก็แวะโอ้ย บอกไม่ไปที่แรกบอกไม่ไปไม่ไปไม่ไปพอไปถึงตลาดจริงๆแวะเอาแวะเอาแวะเอาแวะเกือบทุกร้านโอ้ย นางแข็งแรงมาก
ซื้อทำไมนักหนา นะแล้วซื้อทำไมนักหนา
ไม่รู้เลยคนนี้ซื้อมั่งคนนี้ซื้อมั่งซื้อไปซื้อมาเป็นแบบนี้เลย
อยากซื้อให้ไง
ซื้อได้
กระเป๋านางเต็มเลยคุณนะความสุขของนาง
ต้นก็มา
แบกกระเป๋ากลับบ้านกี่ใบนะ
มาเป็นอันนี้ อันนี้มันของใหม่
นี่
เดี๋ยวมันยังไม่แค่นั้น FC อันนี้เสื้อใคร
เสื้อลูกนะ
เกงอะไรเกงใคร
แกงนักเหมือนกัน
รองเท้า
รองเท้าใคร
รองเท้าซื้อใหม่
นี
ซื้อใหม่
่
แต่มันเหมือนใครรองเท้าอ่ะ
ก็เหมือนนักอีกแหละ
นี่มาดูมาดูมาดูอันนี้ กระเป๋านางเด้อนางต้องมัดเชือกเอาเพราะว่ามันรูดซิปไม่ได้
ดูที่ไม่ได้
นุดไม่ได้เดี๋ยวมันก็จะออก
แต่
นี่
จากกันนะมัดก็อย่างนี้แหละดีแล้วอย่าไปแคะ
เดี๋ ยวแป๊บเดียว
ไปแคะทำไม
FC จะให้ดูนะนี่ที่บ้านมันมีหมี่เกี๊ยวนะ FC นี่แม้แต่หมี่เกี๊ยวเนี่ยยังจะพกกลับบ้าน
ความสุขของนางความสุขของนาง
อ้าว มีเยอะมันมีเยอะ
ใช่มีเต็มลังเลยเนี่ย
ไม่ใช่
มันมีเป็นลัง
คือมันเส้นเล็กแล้วมันก็เหนียวอันนี้อะไรนะเกิบ
เกือบ
อันนี้ก็เกิบ
เกือบ
อ๋อตอนนี้จะใส่ได้ไหมเนี่ยเกือบเนี่ย
เดี๋ยว ไอ้เกิบไม่ว่าเมื่อกี้นางบอก3ใช่ไหม นางลืมที่เอาของหนูมาอีกคู่หนึ่ง4คู่รองเท้า
ไม่เป็นไรความสุขของนางก็ปล่อยนางไปเถอะ
นี่นี่นี่ก่อนนี่มัน
ใส่นี่ตัวนึง
นี่มัดอีกแล้วมัดอีกแล้ว
มัด
เห็นไหมต้องมัดก่อนเด้อนะเพราะว่ากระเป๋า เต็ม เกือบทุกใบเลย นี่
จะมัดถูกไหมเนี่ยตอนเนี้ย
ใบนี้ก็ เนี่ยใบนี้ก็รูดซิปมาได้
บอ ตอนนี้เพื่อตักมาถูกไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมา
นี่ดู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 นางต้องมัดลงมือมัดเองเลยท่าน
ว่ามันไม่ได้หรอกเสื้อ
นั่นนะ
ได้ ก็ต้องมัดได้ นี่ไง
ไม่ต้องบอกเราตื่นเต้นแค่ไหนจะกลับบ้าน
โอเค แม่จะกลับแล้วขอพรหน่อยเด้อ อย่าบอกนะว่าอายุวันโนสุขังพลังบ้าเด้อ
แล้วจะเอาอย่างไง
อันนั้นมันของเพื่อน
อายุมั่นฝันยืนกันเนาะ อาจารย์นั่งของเพื่อน
เอาให้พร FC หน่อยจะกลับบ้าน
ขอพรให้ FC หน่อยเร็ว
ให้ FC ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงกันเด้อ คิดสิ่งใดสมความปรารถนาเด้อ
นอนหลับขอได้เงินหมื่นนอนตื่นเงินหมื่นหายไป
ใช่เลย
เงินในธนาคารมีเท่าไหร่โอนมาให้หมด
แม่รู้สึกว่าตัวเบาไหม
ก็เบาอยู่
น่ะ
ก็เบาอยู่ก็เบาอยู่2 ทุ่มแล้วมั้งเนี่ยเราลูกเนาะ
นี่ 2 ทุ่มแล้วแม่ตอนนี้ก็รอแป๊บเดียวเดี๋ยวรถก็มาแล้ว แหมวันนี้นางไปตลาดตื่นเต้นใหญ่เลยวันนี้ นี่อันนี้คือของ ที่ เตรียมกลับบ้านเด้อตอนแรกก็มา กระเป๋าใบนี้กับกระเป๋าใบนี้2 ใบ
กลับมานี่ทำให้ดูเต็มตานี่
นี่ มีอีก1 ใบ
เดี๋ยว
ไม่ต้องแกะมาแม่มัดแล้ว
มัน เดี๋ยวมันไม่ได้แกะมันไม่ใช่เบาๆนะเนี่ยถ้ามัน หนักมาก
ไม่ มันมีล้อ
ฮะมันมีล้อ
มันมีแล้ว
มันมีล้อ
ใช่นี่มันมีล้อ
วิ่งเห็นไหม มีล้อวิ่งเนี่ย
แม่นี่
เราจะได้ไม่ต้องยก
สามารถพับได้นะถ้าแม่ใส่ของน้อยๆนะ
อืม
บอกให้
นี่ ตอนนี้เราก็รอรถอยู่เด้อเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งรถก็มาอ่ะแม่ปิดคลิปให้หน่อยเร็ว เอา
ลาก่อนขอนแก่น
ลาก่อนขอนแก่นเดี๋ยววันหลังมาใหม่
ลาก่อนขอนแก่นวันหลังมาใหม่เด้อไปแล้วบ๊ายบาย